วันนี้ผมจะพามาทำวิธีการเก็บเอาแบบว่าใช้ง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับ โดยผมจะใช้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตะขอตัว C นะครับ ผมใช้เบอร์ 10 นะครับ สั่งออนไลน์มาก็ประมาณ 30 บาทได้ 10 ตัวนะครับ ก็ไปใช้ได้หลายงานเลยนะครับ แล้วพอได้ตะขอตัว C มานะครับ ผมก็จะมาเจาะตรงนี้ครับ เจาะไปลึกพอประมาณครับ แล้วก็ใช้ตัว C นะครับ หมุนเข้าไปครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ หมุนลงมาตรงๆนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับแค่นี้เราก็มีที่ห้อยแล้วครับ ก็สะดวกเลยครับ เวลาจะหยิบจะจับนะครับ หรือว่าถ้าบ้านใครไม่มีสว่านนะครับ จะใช้เป็นแบบนี้นะผมก็ประยุกต์ใช้นะครับ เป็นสาย cable tie นะครับ นี่ผมก็ทำอีกตัวนะครับ อันนี้ก็กระทะพังนะครับ ก็เอามาทำที่ห้อยกระทะได้ครับ ยังไงก็เป็นไอเดียนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ